สวัสดีครับเคซี
สวัสดีครับ
น้อยครับ
สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผม
น้อย น้อยครับ
ก็เจอกันวันนี้พี่น้องวันที่ 21 ธันวาคมพี่น้องครับ
น้อยครับ
ครับผม
น้อย
ครับผมพี่น้องครับ ก็สำหรับวันนี้พี่น้อง จะพาพี่น้อง FC มาดูชวนชมที่ผมชอบมากพี่น้อง จะมาดูต้นโปรดพี่น้องครับชวนชมต้นที่ผมโปรดมากนะครับ ไม่ใช่เพราะอะไรหรอกพี่น้องครับ เพราะว่าจากที่เรา ซื้อมานะครับ เป็นชวนชมที่ผมซื้อมาพี่น้อง จากที่เราซื้อเข้ามาแพงๆ เกือบพันนะพี่น้องครับ ผมซื้อมานะครับ ด้วยที่เราไม่มีข้อมูลไม่มีความรู้นะครับ เราซื้อมาปลูกนะครับ โดยที่เราไม่มีความรู้เลยพี่น้องครับ ในเรื่องของชวนชมนะครับ ก็จะพาพี่น้องมาดูนะครับ ว่าผมทำไมผมถึงชอบมากนะพี่น้อง จากที่ซื้อมาเป็นต้นเลยพี่น้องครับ700 กว่าบาทนะครับ เราเอามาปลูกไม้เราตายพี่น้องนะครับ ไม้เราตายนะครับ เพราะว่าเรา ไม่รู้วิธีการดูแล หรือเราไม่รู้วิธีปลูก นะครับไม้ที่ผมชอบพี่น้องครับ มีอยู่2ต้นนะครับ ไม่ใช่ไม้สีแฟนซีพี่น้อง แต่เป็นพวกอาราบิคัมนะครับ ไม้ที่ผม อยากได้สายพันธุ์มันมากๆเลยนะครับ หลังจากที่ ซื้อเขามา ช่วงหน้าฝนพี่น้องนะครับ แพงเรื่องอยู่พี่น้องครับ เกือบพันนะครับ เกือบพัน ปรากฏว่าต้นเน่าพี่น้องครับลำต้นเน่าหมด เหลือกิ่งเดียวนะครับ ผมก็เอามาขยับขยายเอาโดยการนั่งแท่น ใช้วิธีนั่งแท่นแบบกาวร้อนนะครับ ตอนที่ผม เริ่มเลี้ยงชวนชมมาใหม่ๆนะครับ ก็ย้อนไปก็เกือบ10 ปีแล้วพี่น้องนะครับ เกือบ10 ปี ที่ผมเลี้ยงชวนชมมาพี่น้อง แต่ผมไม่เคยขายชวนชมพี่น้องนะครับ น่าแปลกไหม <laughs> ผมไม่เคยขายนะพี่น้องครับ แต่ผมเคยซื้อบ่อยด้วยพี่น้องครับ <coughs> เลี้ยงมาก็เกือบ10 ปีแล้วพี่น้องนะครับผมมาอยู่กรุงเทพนี่จะ20 ปีแล้วครับ เดี๋ยวจะพาไปดูกันพี่น้องครับ ชวนชมที่ผมรักผมชอบมากนะครับ สาเหตุอะไร เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันพี่น้องนะครับ ไปดูความสวยของมันตอนนี้เริ่มมีดอกมาแล้วพี่น้องครับ เป็นชวนชมที่ผมจะตั้งชื่อมันขึ้นมาใหม่ด้วยตัวผมเองนะครับ เหมือนสวนอื่นพี่น้องครับเขามีชวนชมที่เขาสร้างมันขึ้นมานะครับ ไขว้สายพันธุ์ผสมสายพันธุ์ขึ้นมาเขาก็จะตั้งชื่อของเขาเองนะครับ เราก็ทำได้เหมือนกันพี่น้องนะครับ เราจะต้องไขว้สายก่อน เอาเกสรตัวนี้ไปใส่ตัวนั้น 2-3 สายพันธุ์ก็ว่ากันไปนะครับ ลำต้นได้มาจากสายพันธุ์อะไร เกสรได้มาจาก สายพันธุ์อะไรแล้วไปผสมกับ เกสร สายพันธุ์อะไรนะครับเขาก็จะตั้งชื่อกันขึ้นมานะครับ แล้วแต่โครงสร้างพี่น้องครับอย่างผมนี่พี่น้องผมก็จะตั้งชื่อขึ้นมาใหม่เหมือนกัน นะครับตอนนี้ก็มีแต่ดอกตูมพี่น้องครับดอกก็เริ่มมานะครับ ก่อนจะรดน้ำให้หน่อย ลมมาแล้วพี่น้องครับเริ่มเย็นแล้วกรุงเทพนะครับ ที่อื่นน่าจะหนาวนะครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็รดน้ำได้เหมือนเดิมพี่น้อง ดินจะแห้งไวนะครับ ถ้าอากาศเย็นลมแรงๆดินแห้งไวนะพี่น้อง 2-3 วันรดทีรดแบบผิวเผินพี่น้องครับไม่ต้องไป เอาให้มันเต็มที่หรอกนะครับสำหรับการเลี้ยงชวนชม รดน้ำได้ทุกวันพี่น้องนะครับ เมื่อเราใช้สปริงเกอร์พี่น้องครับฉีด เปิดสปริงเกอร์ให้มันทำงานเองพี่น้องครับนั่นแหละเอาแค่เปียกๆก็พอแล้วนะครับ ไปพี่น้องครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาว จะพาไปดู ชวนชมที่ผมชอบนะครับที่ผมรักที่ผมหวงพี่น้องนะครับ ไปกันเลยครับผม ก็ว่าจะให้ปุ๋ยหน่อยพี่น้องนี่ จะให้ปุ๋ยหน่อย ปุ๋ยก็มีแต่ปุ๋ยคอกพี่น้องครับออสโมโคสและ8 24 4แหละพี่น้องนะครับ อันนี้เฟอร์รารี่พี่น้อง ยากเฟอร์รารี่ สวยก็จริงพี่น้องครับดอกมายากนะครับ ชวนชม อันนี้ก็จะเขี่ยเกสรพี่น้องนี่ จะเขี่ยหน่อยพี่น้องครับ ไม้โครงสร้างมันสวยดีพี่น้อง เป็นสายพันธุ์อาราบิคัมเหมือนกัน ขอบเอาไว้แดดเผาครับ <coughs> อันนี้เป็นราชินีพันดอก นี่ครับพี่น้องครับชวนชมที่ผม ชอบมากนะครับ เดาเอานะครับพี่น้องครับว่าผมชอบดอกไหนพี่น้องต้นไหน อันนี้ ที่ผมว่า จะเอาไว้ทำ เมล็ด เพื่อแจกจ่าย FC เป็นไม้ดำนะพี่น้องไม้ดำ และก็มีต้นนี้พี่น้องครับ อันนี้ก็ไม้ดำเหมือนกันนะครับ ต้นดำ กิ่งดำ นี่ต้นของเขาพี่น้อง แต่นี่ เขียว นะครับ เขียว ส่วนอีกต้นหนึ่งพี่น้องครับนี่ อาราบิคัมเหมือนกัน แต่ต้นนี้เป็นไม้โกนกิ่งพี่น้องนะครับ ไม้โกนกิ่ง โครงสร้างกิ่งไม่สวยผมก็โกนมันทิ้งไป ให้มันเกิดมาใหม่มันก็เป็นแบบนี้พี่น้องนะครับ ก็เป็นอาราบิคัมเหมือนกันหรือก๊อตนั่นแหละนะครับ ทายดูพี่น้อง ต้นไหนผมชอบนะครับ มี3ต้นนี่แหละพี่น้องครับ3ต้นอันนี้ผิวสวยมากพี่น้องผมขัดผิวเขา ใช้แปรงสีฟันผสมน้ำยาล้างจานมาขัดเอาพี่น้อง เขียวนะครับต่างกันจากต้นนี้พี่น้องครับต้นนี้ไม่ได้ขัดก็จะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเราขัดแล้ว ก็จะได้ผิวที่สวยขึ้นมาครับ ต้นนี้ก็ยังไม่ได้ขัด อันนี้เป็นรากตะขาบอยู่พี่น้อง เป็นรากตะขาบ เป็นไม้นั่งแท่นนะครับ ดำเมี่ยมเลยพี่น้องดูกิ่งเขานะครับนี่ เห็นไหมไม้ดำพี่น้องนะครับเวลาเรามีพันธุ์แล้วก็เก็บพันธุ์ไว้ดีๆนะครับ เพราะว่าคนเขาชอบกันพี่น้องไม้ดำๆนะครับ ก็นั่งแท่นเอาไว้พี่น้องครับ เดี๋ยวรอให้เขาสมบูรณ์ มีดอกก่อนนะครับเราค่อยมาเขี่ยเกสรเอา ส่วนไม้ที่ผมชอบพี่น้องครับ ก็มีอยู่2ต้นนี่แหละนะครับ นี่ต้นแรก มีกิ่งเดียวพี่น้องจากซื้อมาหลักพันครับเกือบพันเลย ซื้อมาแบบนี้แหละพี่น้องครับนี่ซื้อมาแบบนี้เลย ต้นแบบนี้เลย ซื้อมาเป็นต้นปรากฏว่าปลูกแล้วเน่านะครับเน่า เหลือกิ่งเดียวพี่น้องครับพอดีมาเจอทันนะครับ เรามาดู เราเจอก่อนนะครับก่อนที่เขาจะเน่าไปพี่น้องผมก็เอากิ่งมานี่เขาจะเหลือแบบนี้พี่น้องนะครับนี่ เหลือแบบนี้แหละ ผมก็มานั่งแท่นไว้พี่น้อง เกือบ10 ปีอย่างที่ผมบอกไปพี่น้องครับสังเกตดูที่ กิ่งเขาพี่น้องเห็นไหมเขาใหญ่มากเลยนะครับ นี่ครับ กิ่งโตกิ่งสมบูรณ์จากที่มีกิ่งเดียวเล็กๆเห็นไหม เป็นการนั่งแท่น เสียดายไม้มากเลยตอนนั้นพี่น้องครับอุตส่าห์ซื้อมานะครับ นี่เลยผมใช้กาวร้อนนะพี่น้อง เวลามันติดแล้วมันก็สมานแผลไปแบบนี้แหละนะครับ เขามีดอกแล้วพี่น้องครับเนี่ยเขามีดอกแล้วนะครับ เห็นไหม อันนี้ กิ่งดำๆเนี่ยต้นมันพี่น้องครับดำนะครับ ลำต้นเป็นลำต้นของไม้ที่ผมมานั่งแท่นนะครับ เป็นลำต้นมัน ฝั่งนี้ก็มีแค่กิ่งเดียวนะครับ นี่นะครับพี่น้องครับผมจะ ตั้งชื่อเอานะครับ ถ้าเขาให้ลูกสวยนะพี่น้อง นะครับ ถ้าเขาให้ลูกสวยผมจะตั้งเอา ส่วนอีกต้นพี่น้องครับนี่เป็นไม้ดำเหมือนกันนะครับซื้อมาแล้วเลี้ยงแล้ว มีแต่จะเน่านะครับ อาจจะเป็นเพราะ เราซื้อไม้ในช่วงหน้าฝนพี่น้องไม่ดีเลยนะครับ รักษาความชื้นไม่ได้ซื้อมาอาจจะเน่าหรือติดเชื้อมาก็ไม่รู้แหละนะครับ ผมก็เอามาขยับขยายเอาพี่น้องอันนี้ ผมชอบ ไม้ อีกหนึ่งต้นที่พี่น้องครับที่ผมชอบผมหวงนะครับนี่ อันนี้ก็นั่งแท่นไว้นะครับแต่ต้นนี้ ยังไม่มีดอกนะครับต้องรอก่อนพี่น้องครับ ตามที่บอกไปแหละ นี่นะครับไม้ที่เราจะเอาไว้แจก FC เรานะพี่น้องเห็นไหม ไม้ดำพี่น้องไม้ดำนะครับ สวยงามนะพี่น้อง เราจะต้องทำให้มันสวยก่อนตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่โคนตั้งแต่ต้นนะครับถ้าเราจะเอา ไม้ต้นนี้ไว้เป็นแม่พันธุ์นะครับเราต้อง เลี้ยงต้นเขาให้ สมบูรณ์ เป็นรากตะขาบพี่น้อง นะ ทีแรกเอาไว้ไม่สมบูรณ์พี่น้องครับเลยย้ายมาใหม่ย้ายมาต้นนี้เลยนะครับ ก็จะได้แบบนี้พี่น้องนะครับผม นี่นะครับ สวยพี่น้องสวยนี่ได้ดอกแล้วนะครับ ดินก็แห้งหมดแล้วพี่น้องนะครับดินแห้งหมดแล้วอยากจะให้น้ำนิดนึงพี่น้องครับนี่ นะครับดิน ถ้าให้น้ำก็ ผมจะใช้วิธี เอาน้ำใส่ฝักบัวพี่น้องผมจะลดแค่รากเขานะครับ ไม่อยากให้มันโดนดอกพี่น้อง ถ้าโดนช่อดอกนะครับเนี่ย อาจจะร่วงนะครับเดี๋ยวจะเสียดายกันอีกนะ นี่ก็เป็นไม้ที่ผมชอบพี่น้องครับ ต้นนี้ ผมชอบเพราะว่าเป็นไม้ต้นแรก เลยที่ผมโกนกิ่งพี่น้องโกนกิ่ง กิ่งยาวๆแบบนี้แหละแต่ว่ามันไม่สวย ผมเลยโกนมันนะครับ โกนกิ่ง ให้เขาแตกใหม่พี่น้องปรากฏว่าเขาแตกสวยกว่าเดิมอีกพี่น้องครับ นะครับ และต้นที่สองพี่น้องครับเนี่ย ต้นนี้ให้เป็นต้นแรกเลยพี่น้องครับ ที่ชอบ ต่อมาต้นนี้พี่น้อง ต้นนี้ต้นที่สาม ต้นที่สาม เป็นเพราะว่าผมทำครั้งแรกต้นแรกนะครับโคนกิ่ง และนี่ เหลืออยู่กิ่งเดียวนะครับ เอามา นั่งแท่นไว้ ผมก็เลยชอบมัน ก็เหมือนต้นนี้พี่น้องครับไม้ดำนะครับ เขาเหลือนิดเดียวพี่น้องครับกิ่งเขาไม่ค่อยมีก็เลยเอามา ไว้ต้นใหม่นะครับเป็นไม้ไว้แจก FC นะครับ สามหนุ่มหล่อ นี่แหละครับพี่น้องครับ พามาดูชวนชมที่ผมชอบที่ผมรักมันนะครับพี่น้อง นะครับ ต้นที่โปรดปรานของผมแหละนะครับผม สามต้นพี่น้องครับ นะครับไปแล้วพี่น้องครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับพี่น้อง อากาศเย็นแล้วพี่น้องครับดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีครับ โควิดก็ เริ่มมาแล้วนะครับพี่น้องครับอย่าลืมนะครับ JN1 นะครับพี่น้อง ในไทยมีแล้ว1คนนะครับ ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ